โลกนี้วุ่นวายหนอ ตอนที่ 2 ความสุขเป็นคำสั้นๆ แต่ก็มีความหมายที่ลึกซึ้งและแตกต่าง ที่ว่าลึกซึ้ง เพราะความสุขมีหลายระดับ เช่น ความสุขที่เกิดจากกิน กาม เกียรติ ความสุขที่เกิดจากสมาธิ หรือความสุขที่เกิดจากมรรคและผล ความสุขที่เกิดจากกิน กาม เกียรติ ก็มีอีกหลายระดับ มากน้อยไปตามบุญบารมีของแต่ละคน เช่นเดียวกับความสุขที่เกิดจากสมาธิ มรรคและผล มีความละเอียดลึกซึ้งไปตามชั้นของสมาธิ มรรคและผลนั้นๆที่ว่าแตกต่าง เพราะความสุขแต่ละคนนั้นแตกต่างกันออกไป ความสุขที่คนหนึ่งได้ อาจจะแตกต่างจากอีกคนหนึ่ง คนในโลกปัจจุบันมีมากกว่า 7,000 ล้านคน เมื่อความสุขที่แต่ละคนได้และแสวงหาแตกต่างกันออกไป ความสุขจึงมีมากกว่า 7,000 ล้านอย่าง แต่ไม่ว่าความสุขนั้นจะมีความละเอียดลึกซึ้งและแตกต่างกันออกไปอย่างไร หากจะประมวลอย่างย่อๆ ความสุขก็มีเพียงแค่2อย่างเท่านั้น คือสุขกายและสุขใจ ความสุขทั้งสองอย่างนี้แลคือสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องการ มีปัจจัยหลายๆอย่างที่ทำให้เกิดความสุขทั้งสองอย่างดังกล่าว แต่ปัจจัยสำคัญอย่างที่หนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือความรัก ความรักที่มนุษย์ทั่วไปมี ปกติแล้ว มนุษย์ทุกคนมีความรู้สึกรักประจำใจตัวเองอยู่แล้ว ตั้งแต่รักตนเองไปจนกระทั่งรักคนอื่นและสิ่งต่างๆ แต่ทว่าความรักที่มนุษย์ทั่วไปมีนั้น ไม่ใช่ความรักที่ทำให้เกิดความสุขที่แน่นอนและยาวนาน เพราะเป็นความรักที่มีเงื่อนไข หรือมีข้อจำกัดมากมาย เช่น รักคนนี้แล้วก็ต้องรักคนนั้นไม่ได้ หรือรักคนนั้นแล้วก็รักคนนี้ไม่ได้ รักคนนี้มากกว่าคนนั้น หรือรักคนนั้นมากกว่าคนนี้ ทางธรรมเรียกความรักที่มนุษย์ทั่วไปมี ว่าความรักที่เจือจางไปด้วยเสน่หา ความรักชนิดนี้อยู่บนฐานของอวิชชา หรือขาดปัญญาหนุน เต็มไปด้วยความยึดมั่นถือมั่น ความโกรธ ความเกลียด และความขัดแย้งต่างๆนานา เมื่อใดที่ความเสน่หาหมดไป ความรักชนิดนี้ก็จะกลายเป็นความโกรธ ความเกลียด และความชิงชังกันและกัน หลายๆคนที่รักกันด้วยเสน่หา ไม่ว่าจะรักกันอย่างดูดดื่ม หอมหวานขนาดไหน หรือยาวนานสักเพียงใด แต่พอหมดรัก หมดเสน่หาต่อกันเท่านั้น ความรักก็กลายเป็นพิษไปทันที ทะเลาะวิวาท โกรธ เกลียดกันและกัน กระทั่งต่อสู้กันและกันไปจนถึงโลงถึงศาล สร้างเวรสร้างกรรมกันต่อไปไม่มีวันที่สิ้นสุด ความรักชนิดนี้จึงไม่ใช่รักแท้ หรือความรักที่ทำให้เกิดความสุขอย่างที่มนุษย์ทุกคนต้องการ แต่เป็นรักเทียม ความรักที่จบลงด้วยความทุกข์ ความรักที่ไม่ทำให้เกิดทุกข์ มีความรักอีกชนิดหนึ่งซึ่งต่างจากความรักที่เจือไปด้วยเสน่หา แม้จะหมดความรู้สึกรักแล้ว แต่ทุกข์ก็ไม่เกิด จิตใจยังคงเสถียรเป็นปกติเหมือนก่อนที่จะเกิดความรัก ความรักชนิดนั้นคือความรักที่หนุนด้วยปัญญา ความรักชนิดนี้เกิดขึ้นจากความเข้าใจชีวิตทั้งหมดตามเป็นจริงว่า มนุษย์ทุกคน สัตว์ทุกคน ล้วนต้องการความสุขกันทั้งนั้น ความรักชนิดนี้มีลักษณะพิเศษต่างจากความรักเสน่หาหลายอย่าง เมื่อหมดรักก็ไม่ยึดติด ไม่เศร้าโศกเสียใจ น้อยเนื้อต่ำใจ หรือเกิดความโกรธและความเกลียดต่างๆนานา ความรักชนิดนี้จึงเป็นความรักที่กว้างใหญ่ เปิดกว้าง ไม่มีข้อจำกัดและเงื่อนไขใดๆ พระพุทธเจ้าทรงเรียกความรักชนิดนี้ว่าเมตตา หรือความรักแท้ กระนั้นก็ตามความรักแบบเมตตา ใช่ว่าจะเกิดขึ้นเองหรือเกิดขึ้นง่ายๆ ต้องผ่านการฝึกฝนหรืออบรมซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงจะเกิดขึ้นได้ หากความรักแบบเมตตา หรือความรักที่มีปัญญาหนุน เกิดขึ้นในจิตใจของมนุษย์ได้ มันก็จะเข้าสลายความโกรธและความเกลียดต่างๆ ที่เข้ามาปิดบังความสุขที่มนุษย์ทุกคนต้องการออกไปได้ พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส จึงขอนำแนวทางการฝึกความรักแบบเมตตามาถ่ายทอด เพื่อให้ผู้ฟังได้เห็นทางดังนี้ ตัวเราจุดเริ่มต้นการเจริญเมตตา ผู้จะเจริญเมตตาได้สำเร็จนั้น จะต้องตระหนักรู้ความเป็นจริงที่เหมือนกันทั้งหมดของสิ่งมีชีวิตในจักรวาล คือตนเป็นที่รักของตน พูดอีกแง่หนึ่ง เรามีความรักต่อตนฉันใด คนอื่นก็มีความรักต่อตนฉันนั้น หรือความรักแต่ละคนมีต่อตัวเองขนาดใด คนอื่นก็มีความรักต่อตัวเองขนาดนั้น เมื่อตระหนักรู้ความเป็นจริงอย่างที่พูดแล้ว ผู้เจริญเมตตาก็จะต้องแผ่เมตตาให้แก่ตนเองเสียก่อน โดยสร้างความรู้สึกรักที่บริสุทธิ์ รักที่ไม่มีเงื่อนไขใดๆ ให้เกิดขึ้นในใจของตนเองให้ได้เสียก่อน ในทางปฏิบัติ ผู้เจริญเมตตาพูดขึ้นในใจตัวเองเช่น ขอให้ข้าจงมีความสุขเถิด พูดวลีดังกล่าวซ้ำๆและช้าๆ เหมือนกล่าวคำบริกรรม ขณะที่พูดวลีดังกล่าวในใจ หากจิตใจสงบนิ่งความคิดดับไป เกิดอาการปิติอย่างใดอย่างหนึ่ง แสดงว่าเมตตาสมาธิระดับใดระดับหนึ่งได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อเป็นอย่างนี้นักเจริญเมตตาก็ไม่ควรหยุดเพียงแค่นี้ ควรขยายความรู้สึกรักหรือเมตตาจิตให้กว้างขวางออกไป คนรักคือเป้าเมตตาต่อจากตน มนุษย์ทุกคนต่างก็มีคนที่ตนรัก เช่น มารดา บิดา ญาติพี่น้อง เป็นต้น ต่างกันแต่เพียงว่ารักใครมากหรือน้อยเท่านั้น การแผ่เมตตาให้คนรักควรทำไปตามลำดับ คือแผ่ไปให้แก่คนที่รักน้อยก่อนคนรักมาก หากแผ่ไปข้ามลำดับ คือแผ่ให้แก่คนที่รักมากก่อนคนรักน้อย เมตตาแท้จะไม่เกิด เพราะหากผู้แผ่เมตตาเห็นคนที่ตัวเองรักมากตกทุกข์ได้ยาก ก็จะรู้สึกเศร้าโศกเสียใจ ความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจนั้น จะปิดบังจิตไม่ให้สงบรวมตัวได้ ฉะนั้นหลังจากแผ่เมตตาจิตให้แก่คนที่ตนรักธรรมดาแล้ว ลำดับถัดไปจึงเป็นคนที่ตนรักมาก เมตตาแท้จึงจะเกิดขึ้นได้ง่าย การแผ่เมตตาให้แก่คนที่ตนรัก ไม่ว่าจะเป็นรักมากหรือรักน้อย ก็ใช้วลีเหมือนๆกับแผ่เมตตาให้แก่ตัวเอง เพียงแต่เปลี่ยนจากเราเป็นเขา หรือระบุชื่อบุคคลผู้นั้นโดยตรง เช่น หากแผ่เมตตาให้แก่เพื่อนรัก ก็ควรระบุชื่อเขา เช่น ขอให้คุณเอจงมีความสุขเถิด พูดซ้ำๆและช้าๆ เหมือนกล่าวคำบริกรรม หากผู้แผ่เมตตาเกิดความรู้สึกว่าจิตสงบ ความคิดดับ เกิดอาการปิติอย่างใดอย่างหนึ่ง เหมือนแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง นั่นก็แสดงว่าเมตตาจิตต่อคนที่ตนรักได้สำเร็จแล้ว คนธรรมดาคือเป้าเมตตาต่อจากคนรัก เมื่อเมตตาจิตเกิดทั้งแก่ตนและคนที่ตนรักแล้ว ผู้เจริญเมตตาก็ควรขยายอารมณ์เมตตาจิตให้กว้างใหญ่ขึ้นไปอีก โดยแผ่ไปให้แก่คนธรรมดาหรือคนทั่วไปที่ตนเองไม่รู้จัก วลีที่ใช้แผ่แก่คนทั่วไปก็เช่น ขอให้มนุษย์ทั้งหลายจงมีความสุขเถิด การแผ่เมตตาแก่คนทั่วไปก็ทำเหมือนกับแผ่เมตตาให้ตนและคนรักนั่นเอง ประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่คำพูดที่เป็นวลี แต่อยู่ที่ใจของนักแผ่เมตตา หากนักแผ่เมตตารู้สึกว่าจิตสงบ ความคิดดับ เกิดอาการปิติอย่างใดอย่างหนึ่ง การแผ่เมตตาให้แก่ตน คนรัก และคนธรรมดาถือว่าสำเร็จ แต่หากไม่เกิดความรู้สึกดังกล่าว นักแผ่เมตตาจะต้องกลับมาแผ่ให้แก่ตนเองจนสำเร็จเสียก่อน ถึงจะขยายไปให้แก่คนอื่น แต่หากตนยังแผ่เมตตาตนไม่ได้ หรือนึกถึงความรักที่มีต่อตนเท่าไหร่ จิตก็ไม่สงบ ความคิดไม่ดับ อาการปิติอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่เกิด การแผ่เมตตาแก่คนอื่นก็จะไม่สำเร็จ อุปมาเหมือนบุคคลผู้หนึ่งยังสร้างฐานะเป็นที่พึ่งของตนไม่ได้ แต่คิดอยากจะช่วยคนอื่น ถึงจะคิดดีอย่างไรก็ช่วยคนอื่นไม่ได้ เพราะตัวเองก็ยังเอาตัวไม่รอด นักแผ่เมตตาก็เช่นกัน เมตตาจิตจะต้องเกิดในตนเสียก่อน ถึงจะแผ่เมตตาไปให้แก่คนอื่นได้ หากเมตตาจิตสำเร็จแล้ว ความรู้สึกรักที่มีต่อตน คนรักและคนทั่วไป จะมีลักษณะอาการเหมือนกัน เท่ากัน เสมอกันไปหมด ไม่มีพิเศษแตกต่าง หรือเลือกที่รักมักที่ชังอีก ศัตรูคู่อริ คนที่ท้าทายสำหรับนักเจริญเมตตา การแผ่เมตตาแก่ตน คนรักและคนทั่วไปนั้น ยังไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายนัก สิ่งที่ท้าทายมากที่สุดสำหรับนักเจริญเมตตาทุกคน คือการเจริญเมตตาแก่ศัตรูคู่อริคนทั่วไป เวลานึกถึงศัตรูคู่อริก็มักจะเกิดความโกรธ ความเกลียด และความเครียดแค้นต่างๆนานา เลยทำให้ลืมนึกถึงความเป็นจริงว่า คนที่ไม่ชอบเรานั้นก็เป็นผู้ที่ต้องการความสุขเหมือนกับตัวเรา แต่กระนั้นการจะสร้างความรู้สึกให้รักศัตรูเหมือนกับรักตัวเรา คนที่เรารักและคนธรรมดานั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นสิ่งที่ขัดกับความรู้สึกของคนทั่วไป ด้วยเหตุนี้ การแผ่เมตตาแก่ศัตรูคู่อริจึงเป็นเรื่องที่ไม่ง่าย แต่นักเจริญเมตตาก็ควรทำสิ่งที่ฝืนกับความรู้สึกของตัวเอง โดยการขยายอารมณ์เมตตาไปแก่ศัตรูคู่อริ หากนักเจริญเมตตาทำได้สำเร็จ จิตของนักเจริญเมตตาก็จะเป็นจิตที่กว้างใหญ่ กว้างขวางและสูงส่ง อยู่เหนือทั้งสิ่งที่รักและชัง เป็นเหมือนกับจิตใจของพระพุทธเจ้า แต่กระนั้นสำหรับนักเจริญเมตตาใหม่ๆ การแผ่เมตตาแก่คนที่เป็นศัตรูคู่อริไม่ใช่เรื่องง่าย นักเจริญเมตตาจะต้องมีความเพียรพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่ลืมใช้ตนเป็นที่ตั้ง หากแผ่ไปให้แก่ศัตรูคู่อริแล้วจิตไม่สงบ ไม่เกิดปิติอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเมตตาจิตไม่ไป หรือไม่ทะลุ นักเจริญเมตตาก็ควรถอยกลับมาแผ่ให้แก่ตนซ้ำแล้วซ้ำอีก เพื่อให้เกิดกำลังจิต แล้วค่อยส่งเมตตาจิตไปให้แก่ศัตรูคู่อริอีก แต่หากส่งอย่างไรก็ไม่ไป นักเจริญเมตตาก็ควรเดินทางใหม่ ไม่ใช่กำลังทางจิตพุ่งกระแสเมตตาไปให้แก่ศัตรูอย่างที่เคยทำกับตน คนรักและคนทั่วไป แต่ไปทางปัญญา พิจารณาหาทางสลายความโกรธ พระพุทธโฆสะผู้เขียนคัมภีร์วิสุทธิมรรคได้แนะนำอุบายต่างๆ เพื่อสลายความโกรธไว้หลายอย่างดังนี้ 1. พิจารณาให้เห็นผลเสียของความโกรธ ความโกรธและความเกลียดชังนั้นมีผลร้ายต่อชีวิตของแต่ละคนมากมาย งานวิจัยนักวิทยาศาสตร์หลายต่อหลายชิ้น ได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่า ความโกรธและความเกลียดที่เกิดขึ้นอยู่เสมอในจิตใจของคนนั้น ทำให้เป็นโรคหลายอย่าง เช่น โรคหัวใจ โรคความดันและอื่นๆ ส่วนตัวจิตใจนั้นคนที่มีความโกรธและความเกลียด จิตใจมักจะเศร้าหมองไม่ผ่องใส เกิดความเครียดต่างๆหลายอย่าง ที่สำคัญความโกรธที่เกิดครอบงำจิตใจนั้น ยังทำให้สติปัญญาดับลงชั่วขณะ ทำให้คนทำกรรมที่ชั่วช้าเลวทราม อย่างที่คนธรรมดาก็ทำไม่ได้ เช่น ฆ่าบิดามารดา พี่น้องที่รักกันมาหรือผู้ที่มีพระคุณอื่นๆ หากพิจารณาอย่างนี้ เมตตาจิตก็ยังไม่เกิดขึ้น ความรู้สึกโกรธก็ยังไม่หายไป นักเจริญเมตตาควรพิจารณาอุบายข้อต่อไป 2. นึกถึงด้านดีที่ศัตรูมี หากเรายอมทิ้งอคติของตนไปชั่วขณะ แล้วมองมนุษย์ทุกคนด้วยใจที่เป็นกลางจริงๆ เราก็จะเห็นว่าไม่มีใครเลวไปเสียทั้งหมด มนุษย์ทุกคนล้วนแต่มีส่วนดีบางอย่าง หากไม่ได้ทำความดีอะไรมา บุคคลผู้นั้นจะเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้เลย ศัตรูคู่อริก็เช่นกัน หากนักเจริญเมตตามองด้วยใจที่เป็นกลางจริงๆ ก็จะเห็นส่วนดีของเขาได้ แต่หากนักเจริญเมตตาพยายามมองหาส่วนดีที่ศัตรูตนมีอย่างไรก็ไม่พบ เพราะบุคคลผู้นั้นเป็นคนที่เลวทรามจริงๆ นักเจริญเมตตาก็ควรสงสารเขา เพราะคนที่ทำกรรมไม่ดีสุดท้ายก็ต้องไปตามกรรมของเขา คือไปอบายภูมิ พอไปถึงที่นั่นแล้ว ชีวิตเขาก็ต้องเสวยกับความทุกข์ต่างๆที่เร่าร้อนและเข้มข้น เหมือนคนที่ติดคุก หากพิจารณาอย่างนี้ความโกรธก็ยังไม่หาย เมตตาจิตต่อศัตรูก็ยังไม่เกิด นักเจริญเมตตาก็ควรพิจารณาอุบายข้อที่3 พิจารณาให้เห็นว่ามนุษย์เป็นไปตามกรรมของตน การโกรธหรือเกลียดคนอื่นนั้น เสียเวลาโดยใช่เหตุ เสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ เพราะสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ทำให้ชีวิตคนที่เราโกรธและเกลียดดีขึ้น หรือเลวลงแต่อย่างใด ชีวิตมนุษย์จะเป็นแบบไหนอย่างไร ได้ดีมีสุขหรือตกทุกข์ได้ยาก ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความโกรธหรือความเกลียดของใคร แต่ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเขาเองทั้งนั้น หากพิจารณาอย่างว่าแล้ว ความโกรธก็ยังไม่ดับ อุบายข้อที่ 4 คือสิ่งที่นักเจริญเมตตาควรพิจารณา 4. นึกถึงการบำเพ็ญบารมีพระพุทธเจ้า สำหรับชาวพุทธแล้วพระพุทธเจ้าคือบุคคลผู้สูงสุด เป็นพระบรมครูของเทวดาและมนุษย์ เพียบพร้อมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระมหาวิสุทธิคุณ และพระมหาปัญญาธิคุณ พระองค์เป็นบุคคลผู้สูงสุดได้ เพราะได้ทรงบำเพ็ญขันติบารมีและเมตตาบารมีมาภพชาตินับไม่ได้ แม้จะถูกคนอื่นเบียดเบียนและทำร้ายจนกระทั่งถึงชีวิต พระองค์ก็ไม่ปล่อยให้ความโกรธและความเกลียดครอบงำและย่ำยีจิตใจแต่อย่างใด ชาติที่เป็นฤาษีชื่อขันติวาที แม้จะถูกคู่อริสั่งให้คนตัดแข้งตัดขาผ่าหัวใจและตัดเศียร ท่านก็ไม่ปล่อยให้ความโกรธและความเกลียดครอบงำย่ำยีจิตใจท่านได้ ชาติที่เป็นพระยาช้างฉัตรทันถูกนายพรานฆ่าเพื่อเอางา แทนที่พระองค์จะโกรธแค้น แต่กลับช่วยนายพรานตัดงาตนเพื่อให้เป็นทาน น้อมสิ่งที่พระพุทธเจ้าเคยบำเพ็ญมาสู่ตน หากความรู้สึกโกรธต่อศัตรูก็ยังไม่ดับ นักเจริญเมตตาก็ควรพิจารณาอุบายข้อที่ 5 พิจารณาให้เห็นว่ามนุษย์ทุกคนล้วนเกี่ยวพันกัน สำหรับคนที่ไม่เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด การพิจารณาเกี่ยวพันกันของมนุษย์ในวัฏสงสารเป็นเรื่องยาก แต่สำหรับคนที่เชื่อในตถาคตโพธิสัทธา หรือเชื่อในความรู้และประสบการณ์ของพระพุทธเจ้า แม้ตนจะระลึกชาติไม่ได้ แต่ก็มีความเชื่ออย่างปักใจว่า การเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนั้นมีจริง เพราะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ อุปมาเหมือนคนที่เชื่อในวิทยาศาสตร์ แม้ตนเองจะไม่เคยเห็นเชื้อไวรัส ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคมาก่อน แต่ก็เชื่ออย่างสนิทใจ เพราะเชื่อในความรู้และประสบการณ์ของนักวิทยาศาสตร์ เช่นเดียวกันกับนักเจริญเมตตา แม้ตนจะระลึกชาติไม่ได้ แต่ก็เชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด เพราะพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า คนที่ไม่เคยเกี่ยวพันกันและกันในวัฏสงสาร เช่น ไม่เคยเป็นบิดามารดา ญาติพี่น้อง สามีภรรยา หาได้ยากหนักหนา นั่นก็หมายความว่าศัตรูคู่อริ ที่เราคิดว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อตัวเรา แท้ที่จริงแล้ว อาจเคยเกี่ยวพันกับเรามา หรือเคยช่วยเหลือเรามา ไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่ง หากพิจารณาอย่างนี้แล้ว เมตตาจิตก็ไม่เกิด ความโกรธก็ยังไม่หายไป นักเจริญเมตตาก็ควรใช้อุบายข้อต่อไป ข้อที่ 6 พิจารณาให้เห็นผลดีของเมตตาจิต ผลดีของเมตตาจิต พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้หลายประการดังนี้ 1. หลับก็เป็นสุข 2. ตื่นก็เป็นสุข 3. ไม่ฝันร้าย 4. เป็นที่รักของมนุษย์ 5. เป็นที่รักของอมนุษย์ 6. เทวดารักษา 7. ไฟ ยาพิษ อาวุธ ทำอันตรายไม่ได้ 8. จิตสงบรวมตัวได้เร็ว 9. สีหน้าผ่องใส 10. มีสติในเวลาตาย 11. หากไม่ได้บรรลุมรรคผลตายแล้วจะไปเกิดในพรหมโลก หากนักเจริญเมตตานึกถึงผลดีต่างๆของเมตตาจิตที่ตนจะได้รับ ความโกรธก็ยังไม่หายไป ก็อย่าเพิ่งหมดความเพียรพยายาม ควรใช้อุบายข้อต่อไป อุบายข้อที่ 7 พิจารณาให้เห็นคนว่าไม่ใช่คน การพิจารณาให้เห็นคนว่าไม่ใช่คน เรียกทางธรรมว่า พิจารณาแยกธาตุแยกธรรม การพิจารณาแยกธาตุแยกธรรม คือพิจารณาแยกกระจายรูปกายของคนออกเป็นส่วนต่างๆ จนกระทั่งเหลือแต่ความว่าง หาความเป็นคนไม่พบ ทุกอย่างเป็นเพียงสมมุติเท่านั้น เช่น เวลานึกถึงศัตรูคู่อริ นักเจริญเมตตาก็ตั้งคำถามเชิงวิเคราะห์ในใจตนว่า เจ้าโกรธเขาที่ไหนหนอ โกรธที่ตาหรือหน้าหรืออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่ง หากคำตอบเกิดว่าโกรธที่ตา นักเจริญเมตตาก็แยกกระจายจิตออกไปอีกว่า ส่วนไหนของตาที่เจ้าโกรธ ตาดำหรือตาขาว หรือว่าเซลล์ประสาทตา การพิจารณาแบบแยกธาตุแยกธรรมนี้ เมื่อนักเจริญเมตตาพิจารณาแยกซอยไปเรื่อยๆ สุดท้ายก็จะพบแต่ความว่าง เป็นอากาศธาตุ เมื่อนักเจริญเมตตาเห็นแต่ความว่าง ความโกรธและความเกลียดที่มีต่อศัตรูก็จะหายไปอย่างอัตโนมัติ เพราะไม่รู้จะโกรธใครไม่มีใครให้โกรธ กระนั้นหากพิจารณาวิธีดังกล่าวมา จิตใจนักเจริญเมตตาก็ยังไม่หายโกรธ นักเจริญเมตตาก็ต้องใช้อุบายสุดท้าย ซึ่งแม้จะเป็นอุบายที่หักดิบอย่างแรงฝืนใจสุดๆ นักเจริญเมตตาก็ต้องฝืน เพื่อจะได้จัดการกับความโกรธให้สิ้นซาก เมตตาสมาธิจะได้ทะลุมิติ 8. วิธีสุดท้ายนี้คือ ทำดีแก่ศัตรู วิธีนี้เป็นวิธีสุดท้าย ที่พระพุทธโฆสะแนะนำ เป็นวิธีที่นักเจริญเมตตาต้องแสดงความกล้า เดินเข้าหาศัตรูไปพูดคุยและหาทางช่วย ตำราว่ามีพระสองรูปอยู่ด้วยกันในวัดแห่งหนึ่ง รูปหนึ่งเจริญเมตตาสมาธิ แผ่เมตตาให้แก่อีกรูปอย่างไรก็ไม่ไป ใช้อุบายต่างๆที่พูดมาทั้งหมดก็ไม่สำเร็จผล วันหนึ่งท่านพิจารณาก็ทราบว่าท่านกับพระรูปนี้เคยเป็นศัตรูคู่อริกันมาหลายภพหลายชาติ ท่านพิจารณาเห็นว่าวิธีเดียวเท่านั้นที่จะสลายความเป็นศัตรูต่อกัน คือเดินหน้าเข้าหาพูดคุยและเป็นผู้ให้ วันหนึ่งท่านได้อาหารบิณฑบาตมา ท่านจึงไปหาพระรูปนั้นที่กุฏิ กราบขอโอกาสท่าน แล้วก็ยกอาหารบิณฑบาตทั้งหมดให้แก่ท่าน พลันที่พระรูปนั้นรับอาหารบิณฑบาตเท่านั้น ความรู้สึกที่เป็นศัตรูกันมา หลายภพชาตินับไม่ถ้วนก็หายไปทันที อุบายพระรูปดังกล่าวข้างต้น แม้จะขัดกับความรู้สึกของนักเจริญเมตตาทั่วไปอย่างแรง แต่ก็ได้ผลชะงักนัก ฉะนั้นหากพิจารณาด้วยอุบายต่างๆแล้ว ความโกรธก็ยังไม่ระงับ นักเจริญเมตตาก็ควรแสดงความกล้าหาญ นำวิธีดังกล่าวมาใช้ เมตตาจิตของนักเจริญเมตตาก็จะทะลุมิติได้อย่างน่ามหัศจรรย์ ขอน้อมกราบขอบพระคุณ พระอาจารย์มหาสุภาชิโนรโส แห่งวัดถ้ำพระอัศวะเหมาราม ที่ทรงอนุญาตให้นำบทธรรมนี้เผยแผ่เป็นธรรมทาน สาธุ